มาครับ คราวนี้มาเฉลยทบทวน เฉลยแบบหัดนะครับของEP ทบทวนเศษส่วนนะครับ มีโจทย์อยู่ 6 ข้อเนาะที่คุณครูให้ไว้มาดูเฉลยกันเลยดีกว่ามา หรือข้อแรก จำนวนเต็ม 2 เศษ1ส่วน2ลบเศษ3ส่วน4มีจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินก่อนจะได้ง่ายขึ้นเนาะ2 2เป็น4นะครับบวก1เป็น5ได้5ส่วน2ลบออก3ส่วน4นะครับแล้วก็ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันโดย ตรงนี้ส่วนเป็น2ครูก็จะคูณ2นะครับข้างล่างนะครับให้ ตัวส่วนข้างล่างเป็นเลข4จะได้เป็นงี้5ส่วน2ลบ3ส่วน4คุณครูคูณ2เข้ามาที่ข้างล่างตรงนี้นะฮะเห็นไหม2คูณ2มันจะได้4เท่ากันกับตัวข้างหลังนี้เพราะฉะนั้นถ้าคูณ2ข้างล่างตรง5ข้างบนก็ต้องคูณ2ตรงนี้ด้วยนะครับจะได้ผลลัพธ์เป็น10ส่วน4ลบออก3ส่วน4ซึ่ง10ส่วน4ลบ3ส่วนเท่ากันแล้วไหมก็เศษลบกันเลยครับ10ลบ3เหลือ7ส่วน4เป็นเศษเกินนะครับเป็นเศษเกินเราก็แปลงร่างให้มันเป็นจำนวนคละเนาะก็เอา อันไหนล่ะลงมา7ตั้งหารด้วยเลข4 4เท่าไหร่ได้ใกล้7และใกล้เคียงและน้อยกว่า7นะ4 1เป็น4นะครับถ้า2เป็น8มันเกินไง4 1เป็น4ตัด7เหลือเศษ3เพราะข้อนี้ตอบจำนวนเต็ม1เศษ3ส่วน4นี่ข้อ1เสร็จแล้วไปต่อข้อ2ข้อ2จำนวนเศษ7ส่วน8บวกกับเศษ5ส่วน6นะครับ ทำตัวส่วนให้เท่ากัน อย่างง่ายและไวที่สุดก็คือ มีส่วนเป็น8กับ6ก็8กับ6เนี่ยคูณกันไปเลยนะครับคูณยังไงมาดูปึ๊บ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  เขียนอันเดิมไว้ก่อนนะครับ ส่วนเป็น8กับ6เอา8กับ6เนี่ยแหละคูณกันเลยหมายความว่าอันข้างหน้ามี8อยู่แล้วก็คูณ6ทั้งข้างล่างและข้างบนส่วนข้างหลังมีเลข6อยู่แล้วก็คูณ8ทั้งข้างล่างและข้างบนนะครับผลลัพธ์ของแต่ละอันจะได้อย่างนี้7คูณ6เป็น42ส่วน8 6 48บวกกับ8 5 40 8 6 48ไหมครับส่วนเป็นเลข48เท่ากันแล้วแล้วเอาเศษมาบวกกันได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น เอา42บวก40ก็เป็น82เนาะ82ส่วน48ได้แล้วครับแต่ว่าสังเกตว่ามันสามารถตัดทอนกันได้นะครับเพราะว่าตัวเลขอันนี้ เป็นจำนวนคู่เนาะข้างบนก็ลงท้าย2เป็นจำนวนคู่8ก็เป็นจำนวนคู่ลงท้าย แบบนี้ก็เอาแม่2มาตัดทอนได้เลยนะครับตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ แม่2ตัดข้างบนก่อนก็เป็น2 4เป็น8 2 1เป็น2ข้างล่าง2 2เป็น4 2 4เป็น8ตัดแล้วจะได้เศษส่วนเป็น41ส่วน24 41ส่วน24โอเคเป็นเศษเกินอยู่เนาะเราก็มา หารสั้นนะครับให้เป็นจำนวนคละ ล่างลงมาหน่อยเนาะ41ตั้งหารด้วย24 24เท่าไหร่ใกล้เคียงและน้อยกว่า41 24 1เป็น24ถ้า24คูณ2มันจะเป็น48มันจะเกินเนาะเพราะฉะนั้นใช้แค่24 1เป็น24ครับเศษเท่าไหร่24ไปตัดออกจาก41ก็ทดอีกอ่ะ นึกไม่ออกก็ทดครับ41ลบออก24ยืมเหลือ3เป็น11 11ลบ4เหลือ7 3ลบ2เหลือ1จะได้เศษ17นี่ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบจำนวนเต็ม1เศษ17ส่วน24เศษ17ส่วน24เสร็จแล้วข้อ2เนี่ย ข้อ3ไหนล่ะ อ๋ออยู่นี่ ห <laughs> าโจทย์ไม่เจอ5ส่วน14คูณ7ส่วน25 5ส่วน14คูณ7ส่วน25เป็นเศษส่วนคูณกันอยู่แล้วนะครับก็หาคู่จับตัดทอนกันได้เลยเวลาจับตัดทอนคือเอาบน1ตัวกับล่าง1ตัวนะครับจะอยู่เป็นเศษส่วนเดียวกันหรือว่าคนละเศษส่วนก็ได้แต่ขอให้บน1ตัวล่าง1ตัวเศษ1ตัวส่วน1ตัวนั่นเองนะครับคู่จับ7กับ14ใช้แม่7ไง7 1เป็น7 7 2 14ส่วนตรงนี้5กับ25ก็ได้เนาะใช้แม่5 5 1เป็น5 5 5 25นะครับ ตัดทอนแล้วก็จะได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้เศษส่วนเป็น1ส่วน2คูณกับข้างนี้ก็เป็น1ส่วน5เวลาหาผลลัพธ์ของเศษส่วนก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยนะครับก็1คูณ1ได้1ส่วนข้างล่าง2คูณ5เป็น10เป็นเศษแท้แล้วจบข้อ3แค่นี้นะครับข้อ3ทำแค่นี้ข้อ4ข้อ4คูณมาต่อข้างล่างดีกว่า จำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน6คูณกับเลข9นะครับ ทำยังไงเป็นจำนวนคละอยู่ก็ทำให้มันเป็นเศษเกินก่อนเนาะแปลงร่างให้เป็นเศษเกินชีวิตเราจะได้ง่ายขึ้น6คูณ2เป็น12 12บวก1เป็น13ครับ ได้13ส่วน6คูณกับอันนี้จำนวนเต็ม9เฉยๆทำให้เป็นเศษส่วนว่าไง9ส่วน1นะครับ อย่างนี้จะได้ไม่งงนะ จริงๆไม่ต้องเขียนส่วนหนึ่งก็ได้เนาะสำหรับคนเก่งๆนักเรียน ที่เก่งๆแล้วมาดูคลิปนี้จะอาจจะบอกว่าคุณครูไม่ต้องเขียนส่วนหนึ่งก็ได้นะคุณครูถูกต้องครับไม่ต้องเขียนส่วนหนึ่งตรงนี้ก็ได้แต่ว่าตรงนี้คุณครูกำลังสอน นักเรียนให้เข้าใจได้ง่ายเนาะว่าให้มองให้เป็นเศษส่วนเหมือนกันนะครับจำนวนคละแปลงให้เป็น เศษส่วนได้13ส่วน6เพราะฉะนั้นจำนวนเต็ม9ทำให้เป็นเศษส่วนก็เป็น9ส่วน1โอเคหาคู่จับตัดทอนกันครับตรงไหนจะสามารถจับตรงไหนจะสามารถจับคู่ตัดทอนกันได้ ครูก็เลือก6กับ9นี่เนาะนะครับ6กับ9นี่ก็ใช้แม่3 3 2เป็น6 3 3เป็น9นะครับจะตัดคู่ไม่ได้อีกแล้วก็ได้ หาผลลัพธ์เลยก็ได้ เวลาหาผลลัพธ์ก็เอาเศษคูณกับเศษเอาส่วนคูณกับส่วนเพราะฉะนั้น13คูณ3ได้เท่าไหร่เอ่ย39นะครับ ข้างล่าง2คูณ1เป็น2ได้39ส่วน2นะเป็นเศษเกินก็แปลงร่างให้เป็นจำนวนคละโดยอะไรมาตั้งหารสั้น ก็เอา39ตั้งหารด้วยเลข2นะครับหารที่ละหลักจากหน้าไปหลัง2เท่าไหร่ได้ใกล้3ก็2 1เป็น2ตัด3เหลือเศษ1กลายเป็นเลข19 2เท่าไหร่ได้ใกล้19ก็2 9เป็น18 18ตัด19เหลือเศษ1นะครับวันข้อนี้ตอบจำนวนเต็ม19เศษ1ส่วน2นี่แบบนี้นะครับข้อ4เสร็จแล้วไปต่อข้อ5กับข้อ6กัน โอ้ทำไมรอบนี้คุณครูเขียนแบบ เขียนตัวเล็กเนาะ เขียนแบบมันแน่นกระดาษอะเป็นไงไม่รู้ ไม่ คุณครูไม่ค่อยชอบเขียนเบียดกันเท่าไหร่ อ่ะเขียนไปแล้วก็แล้วไปเนาะเอามาข้อ5ครับ โจทย์คือ เศษ9ส่วน28หารด้วยเศษ6ส่วน7อันนี้เป็นเศษส่วนอยู่แล้วนะครับเราก็ไปใช้หลักการเป็นเศษส่วนอยู่แล้วคือหมายถึงข้างหน้าก็เป็นเศษส่วน แถข้างหน้าก็เป็นเศษส่วนข้างหลังก็เป็นรูปของเศษส่วนนะครับ ก็เข้าสู่หลักการหารของเราได้เลยหลักการหารเราว่าไงนะ ตัวตั้งคงเดิมครับ เปลี่ยนหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วก็สลับเศษส่วนจาก6ส่วน7กลายเป็น7ส่วน6แล้วเราก็จับคู่ตัดทอนกัน ข้างหลังนี่เลข6 6ก็จับตัดคู่กับเลข9ได้เนาะใช้แม่3 3 2เป็น6 3 3เป็น9นะครับส่วน7กับ28ตัดได้เปล่า ทำให้7เร็ว7 3 21 7 4 28นี่ไงเพราะฉะนั้นข้างหลังสามารถตัดได้เหมือนกันนะครับก็ใช้แม่7ตัด1 7เป็น7นะครับ7 1เป็น7 7 4 28นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้เขียนสรุปเศษส่วนก่อน3ส่วน4คูณกับ1ส่วน2นี่3มาจากตรง3มาจากตรงนี้4มาจากตรงนี้1มาจากตรงนี้2มาจากตรงนี้นะครับ ได้เศษส่วนแล้ว ตัดทอนกันไม่ได้แล้วก็หาผลลัพธ์โดยการคูณไปเลยนะครับคูณในที่นี้ก็คือเอาเศษคูณเศษ3คูณ1เป็น3ส่วนคูณส่วน4คูณ2เป็น8เป็นเศษแท้แล้วจบ นี่คือข้อ5นะครับ ไปข้อสุดท้ายกันข้อ6 3เศษ3ส่วน2หารด้วย6จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน2หารด้วย6คุณครูขอดูโจทย์ก่อนถูกหรือเปล่า โอเคถูกต้องเอ้ยเศษ2ส่วน3ไม่ใช่3ส่วน2เศษ2ส่วน3เอาใหม่ ข้อ6จำนวนเต็ม3เศษ2ส่วน3หารด้วย6นี่คือโจทย์ของข้อ6อันนี้ลบไปก่อน ลบไปครับลบไปครับคุณครูเขียนผิดครับ มาครับทำให้ทั้งสองทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหารเป็นเศษส่วนครับก็อันนี้3คูณ3เป็น9บวก2เป็น11ส่วน3หารด้วย6เฉยๆก็คือ6ส่วนอะไรเอ่ย6ส่วน1นะครับ แล้วไงต่อเป็นเศษส่วนกันหมดแล้วครับทำยังไงต่อครับ ไปทำอะไร <laughs> เข้าสู่หลักการหารของเราครับตัวตั้งคงเดิม11ส่วน3เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็สลับเศษส่วนจาก6ส่วน1กลายเป็น1ส่วน6จับคู่ตัดทอนครับ มีไหม11กับ6ได้ไหมไม่ได้11กับ3ก็ไม่ได้1กับ3 1กับ6ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นจับคู่ไม่ได้ก็ ตัดทอนไม่ได้ก็ คูณเลยครับหาผลลัพธ์เอาเศษคูณเศษได้11เอาส่วนคูณส่วนได้18เป็นเศษแท้แล้วจบนี่ เฉลย ทบทวนเศษส่วนมีแค่นี้เอาแค่นี้ก็พอนักเรียนเรียนต่อเนื่องกันมาหลายวันละหลายคลิปแล้ว คลิปนี้เบาๆนะครับ11นาที นะเอาเบาๆแค่เฉลยตรวจเฉลยให้ถูกก็พอใครทำผิดก็ แก้ไขนะครับลองแก้ไขด้วยตัวเองก่อนนะครับลองทำใหม่ด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยกลับมาดูเฉลยอีกสักรอบหนึ่งว่าเราทำผิดตรงไหนทำถูกตรงไหนนะครับขอให้นักเรียนโชคดีในการเรียนรู้เองที่บ้านนะครับ สมัยนี้นะยุคนี้แล้วยุค Thailand 4.0 แล้วเนี่ยยุคดิจิตอลของนักเรียนแล้วถ้าเกิดนักเรียน ค้นคว้านักเรียนก็จะก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้านักเรียนหยุดนิ่งไม่เรียนรู้ไม่ค้นคว้านักเรียนก็เหมือนกับถอยหลังแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตกันหมดแล้วนะครับคุณครูจะคอยเป็นกำลังใจและคอยเป็น ที่ปรึกษาให้นักเรียนแล้วก็แล้วกันนะครับใครติดขัดตรงไหนเดี๋ยวก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะครับคลิปนี้พอแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ